431 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางแก่งคอยปลายทางสถานีขอนแก่น กำลังจะเข้าเทียบสถานีชานชาลาที่ 3 ขอบคุณค่ะ
รถไฟสถานีบ้านไผ่ คือสั่นแต่ว่าคนดู
โปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านไผ่ ที่นี่สถานีบ้านไผ่ ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ 431 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางแก่งคอยปลายทางสถานีขอนแก่น
เดี๋ยวกลับมา
นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เรียบร้อยค่ะ สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ 431 รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีขอนแก่น ซึ่งจอดเทียบอยู่ชานชาลาที่ 3 ออกจากสถานีบ้านไผ่ไปแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่